สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่ทุ่มครับ ก่อนนอนวันนี้ครับพี่น้องอสมฟังสี่เรื่องครับ ก็เรื่องที่หนึ่งสถานการณ์โรคระบาดตอนนี้นะครับ โควิด สิบเก้า น่าเป็นห่วงนะครับ ก็ ระมัดระวังด้วยนะครับ โดยเฉพาะบุตรหลาน เวลาไปโรงเรียนก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะครับ อยู่ห่างล้างมือ นะครับ ก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วย ถ้าหากว่าบุตรหลานที่ไปโรงเรียนนะครับ มีอาการไม่สบาย มีระบบทางเดินหายใจ ไอจาม มีน้ำมูกอะไรประมาณนี้ก็ควรจะพาไปพบแพทย์ เพื่อตรวจ ไปสถานบริการสาธารณสุขเพื่อตรวจ เอ ที เค เพื่อเป็นโควิดหรือเปล่านะครับ น่าเป็นห่วงนะครับ แล้วก็กลุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังต่างๆนะครับ ก็เสี่ยงมาก ถ้ามีความจำเป็นจะไปในที่ชุมชน ก็ต้องสวมหน้ากากอนามัย อยู่ห่างเข้าไว้นะครับ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ยังทำเหมือนเดิมนะครับ ป้องกัน น่าเป็นห่วงนะครับ ตอนนี้มีผู้ป่วยรายวันมากขึ้นทุกวันนะ แล้วก็มีผู้ป่วยเสียชีวิตด้วย สถานการณ์ ก็น่าเป็นห่วงอยู่นะ และที่สำคัญนะครับ ระดับกระทรวงสาธารณสุขก็กำลังเตรียมการรับมือก็คือ เมื่อมีผู้ป่วยมากขึ้น สถานการณ์เรื่องยา ยาที่ฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะครับ ยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้นะ ก็ดูท่าทางจะ น้อยลงแล้วตอนนี้ องค์การเภสัชกรรมก็จะได้เร่ง ผลิตยานะครับ โมโนพิลาเวีย ต่างๆนะครับ ยาที่ฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะครับ ก็เขากำลัง เร่งผลิตยาด้วย ตอนนี้ก็มีข่าวกันอยู่นะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ ถึงอย่างไรก็ตาม พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่าน อสม ถ้ารู้จักระวังตัวไม่ให้ติดก็สามารถปลอดภัยได้นะครับ ก็ใช้สุขบัญญัติส่วนบุคคลนะครับ อยู่ห่างล้างมือสวมหน้ากากอนามัยนี่แหละ เป็นวิธีป้องกันนะ ไม่จำเป็นจะไม่จำเป็นจะไปในที่มีผู้คนแออัด มีผู้คนมากอะไรประมาณนี้นะครับ เอาเรื่องที่หนึ่งอยู่ สถานการณ์โรคที่มากับฤดูฝนก็น่าเป็นห่วงอีกหลายโรคครับ ไข้หวัดใหญ่ก็มีนะ ไข้เลือดออก แล้วก็มีไข้ดินด้วยตอนนี้มีข่าว บอกว่าแถบทาง สุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาอะไรประมาณนี้นี่มีข่าวว่าตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันนี่มีผู้ป่วย ร้อยกว่าราย ร้อยสี่สิบเจ็ดรายอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีเสียชีวิตด้วยนะครับ ไข้ดินนะครับ สามารถ ป่วยได้ทุก จังหวัดทั่วประเทศนั่นแหละ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนช่วงทำการเกษตรทำนาทำไร่นี่แหละ เพราะว่าเชื้อเชื้อไข้ดินนี่มันจะอยู่ที่ดินและน้ำนะครับ อยู่ในดินกับอยู่ในน้ำ ติดต่อได้ทางบาดแผลทางผิวหนังนะครับ หรือติดต่อได้ทางเดินหายใจก็ได้ คือถ้ามีฝุ่นละอองดินและมีเชื้อโรคไข้ดินอยู่ในนั้นด้วย ถ้าหายใจเอาฝุ่นละอองดินนั้นเข้าไปก็สามารถติดเชื้อโรคไข้ดินที่ปอดได้นะครับ อาการของโรคไข้ดินนะครับ สรุปสรุปสั้นๆก็คือ เอ่อ จะมีไข้สูงแล้วก็เป็นแผลบวมแดงอักเสบเป็นหนองทำนองนี้ครับ ถ้าไข้ไม่ลด ก็ต้องไปพบแพทย์นะครับถ้ารักษาช้า ก็เกิดอาการติดเชื้อกระแสเลือดได้เข้าสู่กระแสเลือดได้ทำให้เสียชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังการป้องกันนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรชาวนา เวลาไปทำไร่ทำนาต้องอย่าลืมสวมรองเท้าบูทนะครับ ถ้าเท้าหรือว่าขามีบาดมีแผลก็ อย่าไป ช่วงนั้นพักไม่ทำการเกษตรไม่ไป เเดินในน้ำเดินดินทำไร่ทำนานะครับ มันเชื้อโรคเข้าทางบาดแผลได้ สำหรับคนที่ปกติดีไม่มีบาดไม่แผล เวลาทำไร่ทำนาทำสวนก็อย่าลืมสวมรองเท้าบูทด้วยนะครับ การสวมรองเท้าบูทก็แม้จะป้องกันโรคไข้ดินได้ด้วย ก็ยังป้องกัน โรคฉี่หนูได้ด้วยนะครับโอ้โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะจริงๆทุกวันนี้นะครับ โรคไข้ดินหรือว่าโรคเมลิออยด์อันเดียวกันนะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับเอาจัดว่าเป็นเรื่องที่หนึ่งก็แล้วกันสถานการณ์โรคติดต่อน่าเป็นห่วงช่วงนี้นะครับ เรื่องที่สองนะครับ การสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมนะครับ ขณะนี้คู่สมรสเขาเปิดรับสมัครนะครับ สมัครได้ถึง สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่สมรสอสมที่เป็นชาวต่างชาติก็สมัครได้นะครับรายละเอียดสอบถามคุณหมอรพตของท่านนะครับ ทีนี้ก็มีพี่น้องอสมสนใจว่า อาคู่สมรสเนี่ยอสมเนี่ย ต้องจดทะเบียนกันมาสองปีด้วยนะครับ ถ้าคู่สมรสอสมเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเขาใช้เลขพาสปอร์ตนะครับกรอกลงในนั้นพร้อมด้วยข้อมูลของคู่สมรสอสมนะครับ ทีนี้ก็มีทางทางบ้านที่เป็นอสมสนใจ ถามมาว่าไอ้แล้วคนไม่มีคู่สมรสล่ะ อยากจะเอาพ่อ ของอสมสมัครได้ไหมเอาแม่ของอสมสมัครได้ไหม นะหรือแม้กระทั่งบางคน มีคู่สมรสด้วยมีลูกด้วย ก็ถามมาว่าเอาเฉพาะคู่สมรสเหรอสมัครได้ลูกสมัครไม่ได้เหรอทำนองนี้นะครับ เอาสรุปแล้วก็ ฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุข ประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยฌกสอสมแห่งประเทศไทยสรุปแล้วก็มีพี่น้องอสมอยากจะให้พ่ออสมสมัครอยากจะให้แม่อสมสมัครเอาอยากจะให้ลูกอสมสมัครเอาพูดง่ายๆทั้งครอบครัวอสมแหละ ครอบครัวอสมสมัครได้หรือไม่ทำนองนี้นะครับมีคนถามมา คำตอบครับยังไม่สามารถสมัครได้นะครับสมาคมไม่ได้เปิดรับ สมาคมฌกสอสมไม่ได้เปิดรับพ่ออสมไม่ได้เปิดรับแม่อสมไม่ได้เปิดรับบุตรลูกอสมสมัครนะครับ เขาให้สมัครได้เฉพาะตัวอสม ตัวอสมนี่สมัครตอนไหนก็ได้ เปิดตลอด ติดต่อคุณหมอรพสตนะครับตัวอสมใครยังไม่สมัครแต่ว่า คู่สมรสอสมก็เปิดแต่ว่าเปิดเป็นช่วงๆตอนนี้เปิดรับสมัครคู่สมรสอสมอยู่นะครับจนถึงสามสิบมิถุนายนหกแปดนะครับ แต่ กรณีพ่อแม่หรือลูกของอสมสมาคมยังไม่เปิดรับนะครับเพราะนั้นตอนนี้ยังไม่สามารถสมัครได้นะครับในกรณีที่ถามมานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองนำมาเล่าสู่กันฟังค่ำคืนวันนี้ครับ เรื่องที่สามครับอสมที่เป็นสมาชิกฌกสอสมถ้าหักฌกสอสมไม่ได้ระวังโทษหนักครับ โทษหนักคือยังไงครับ โทษหนักก็คือถ้าหากว่าหักไม่ได้จนเข้าเกณฑ์พ้นสภาพ จะมีโทษหนักกว่าเดิมนะ โทษคราวก่อนนี่เขาให้พ้นสภาพไปถ้าหากว่าอยากจะสมัครใหม่นี่พ้นสภาพไปแล้วสองปีสมัครใหม่ได้ แต่เขาออกระเบียบมาใหม่ตอนนี้ สมาคมฌกสอสมถ้าหากว่าใครที่หักไม่ได้ จนเข้าเกณฑ์พ้นสภาพ ถ้าพ้นสภาพไปต่อไปนี้ ถ้าอยากจะสมัครใหม่ต้องรอถึงห้าปีเลยนะครับ อ้าวหลักเกณฑ์การพ้นสภาพจะเล่าให้ฟังอสมที่หักไม่ได้ติดต่อกันสองเดือนเดือนที่หนึ่งก็หักไม่ได้ เดือนที่สองก็หักไม่ได้ หักไม่ได้สองครั้งติดต่อกันนะครับติดต่อกันเลย จากนั้นสมาคมเขามีหนังสือทวงไป แล้วเขาก็รอหักยังหักไม่ได้อีก พอหักไม่ได้นี่ เขามีหนังสือทวงไปอีก ก็ยังหักไม่ได้อีก สรุปหักไม่ได้ติดต่อกันสองเดือนสมาคมมีหนังสือทวงไปสองครั้งทวงแต่ละครั้งห่างกันหนึ่งเดือนก็ยังหักไม่ได้อีกนี่แหละสมาคมจะให้พ้นสภาพ การให้พ้นสภาพนั่นแหละเขาเขาเรียกว่าการลงโทษ แต่ทีนี้ ฟังโทษมาหนักกว่าเดิมทีนี้ กรณีคนพ้นสภาพความเป็นสมาชิกฌกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับ ใครพ้นสภาพก่อนวันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองห้าหกแปดอันนั้นยังใช้ระเบียบเดิมก็คือ ใครพ้นสภาพตั้งแต่ก่อนวันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองห้าหกแปดพ้นสภาพไปแล้วสองปีนับจากวันพ้นสภาพสามารถสมัครใหม่ได้ แต่ว่าก่อนสมัครใหม่ต้องเคลียร์หนี้เก่า ก่อนพ้นสภาพทั้งหมดก่อนแล้วยื่นใบสมัครใหม่ได้ อันนั้นใครพ้นสภาพก่อนยี่สิบแปดเมษายนหกแปด รอสองปีสมัครใหม่ได้ แต่ระเบียบออกมาใหม่แล้วตอนนี้ ใครที่พ้นสภาพความเป็นสมาชิกฌกสอสม พ้นสภาพตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองห้าหกแปดเป็นต้นไปอันนี้จะโทษหนักกว่าเดิม คือเขาออกระเบียบเพื่อห้าม เพื่อไม่อยากไม่อยากให้คนพ้นสภาพ คือถ้าใครไม่อยากพ้นสภาพก็ต้องเตรียมเงินไว้ในบัญชีให้พอหักทุกเดือนนะครับแต่ถ้าใคร ยังพ้นสภาพอยู่ใครพ้นสภาพตั้งแต่ยี่สิบแปดเมษายนเป็นต้นไป ไปข้างหน้านั่นแหละครับ นับแต่ยี่สิบแปดเมษายนใครพ้นสภาพ อันนี้โทษหนักกว่าเดิมคือ ต้องรอถึงห้าปีจึงจะสมัครใหม่ได้ ห้าปีนับจากวันพ้นสภาพเริ่มยี่สิบแปดเมษายนหกแปดเป็นต้นไปใครพ้นสภาพต้องรอห้าปีจึงจะสมัครใหม่ได้ ซึ่งหลักเกณฑ์การสมัครใหม่ก็คือต้องชำระหนี้เก่าก่อนจึงยื่นใบสมัครใหม่ได้เอ้ายี่สิบแปดเมษายนเป็นต้นไป ใครพ้นสภาพความเป็นสมาชิกฌกสสม รอห้าปีจึงจะจึงจะสมัครใหม่ได้โทษหนักกว่าเดิมนะครับ อันนี้เฉพาะอสมนะครับ ส่วนคู่สมรสอสม ไม่มีสิทธิ์พ้นสภาพ คือคู่สมรสอสมจะมีสิทธิ์สมัครครั้งเดียว คืออสมเนี่ยจะให้คู่สมรสมาสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสม อสมหนึ่งคนนี่จะนำคู่สมรส มาสมัครได้เพียงหนึ่งครั้ง เพราะนั้นถ้าสมัครได้เพียงหนึ่งครั้งแล้วต้องระมัดระวังอย่าให้พ้นสภาพ ถ้าพ้นสภาพแล้วคู่สมรสอสมไม่สามารถสมัครได้อีกนะครับเพราะว่าอสมหนึ่งท่านจะนำคู่สมรสสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมได้เพียงครั้งเดียวเพราะนั้นต้องเตรียมเงินไว้ในบัญชีให้พอหักตลอด อย่าให้พลาดโดยเฉพาะถ้าคู่สมรสพลาดไม่สามารถสมัครได้อีกนะครับ อันนี้จัดอยู่ในเรื่องที่สาม นะ ต่อไปเรื่องที่สี่เรื่องกฎหมายอสม ร่างพรบอสมไปถึงสภาผู้แทนราษฎรหรือยังมีหลายคนสนใจนะ ประเด็นนี้นะครับ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ลงนามในหนังสือส่งร่างพรบอสมไปสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรีส่งไปตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ส่งไปแล้วนะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยลงนามในหนังสือแล้วตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เรื่องไปถึงสภาผู้แทนราษฎรหรือยัง คิดว่ายังเพราะว่าก่อนที่จะส่งไปสภาผู้แทนราษฎร นายสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยส่งไปสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรี ก็จะต้องนำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนเมื่อคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างกฎหมายอสมที่ผ่านการตรวจสอบจาก สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วนี่ต้องเข้าที่ประชุมครม.เห็นชอบร่างก่อนนะครับ ถ้าที่ประชุมครม.เห็นชอบร่างแล้วจึงจะส่งไปยังสภาผู้แทนราษฎรเพื่อสภาผู้แทนราษฎรจะได้บรรจุเป็นระเบียบวาระเพื่อพิจารณากฎหมายตามคิวต่อไปนะครับ ร่างกฎหมายไหนไปถึงสภาก่อนก็ พิจารณาก่อน ร่างกฎหมายจำเป็นเร่งด่วนก่อนก็พิจารณาออกกฎหมายก่อนนะครับ แต่ว่าร่างกฎหมายอสมยังไม่น่าจะไปถึง สภาผู้แทนราษฎรตอนนี้ เพราะว่าเท่าที่ติดตามเนี่ย ท่านส่งไปตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษภาส่งไปสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรี แต่การประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่แล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบพฤษภา ยังไม่เห็นว่ามีเรื่องเข้าที่ประชุมครม.ให้พิจารณาเห็นชอบร่างนะครับ ก็คาดว่าในวันพรุ่งนี้ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับพรุ่งนี้ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีการประชุมคณะรัฐมนตรีคาดว่าร่างพรบสมนี่แหละ น่าจะเข้าพิจารณาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรอฟังข่าวในวันพรุ่งนี้ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับถ้าหากว่าเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหลังจากนั้นจึงจะมีการส่งไปสภาผู้แทนราษฎรเพื่อออกกฎหมายต่อไปเอาติดตามข่าวพรุ่งนี้ครับยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดร่างพรบสมเข้าหรือไม่เข้าที่ประชุมครม.นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้มีการประชุมคอรอมอนะครับพรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอาละครับขอบคุณพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านที่มาดูมาฟังคลิปนี้นะครับดึกดื่นขนาดไหนก็มาดูมาฟังกันขอบคุณทุกคนทุกท่านจริงๆครับถ้ามีเรื่องราวข่าวสารอะไรที่ใหม่และด่วนก็จะรีบนำมาแจ้งทันทีครับค่ำคืนวันนี้ขอให้พี่น้องอสมทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีและมีความสุขครับกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ